สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องหมีกาเมะ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารในวงการซีรีส์จีนกันอีกเช่นเคย โดยล่าสุดทางค่าย WeTV ก็ได้ออกมาประกาศวันออกอากาศอย่างเป็นทางการของซีรีส์ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานในซีซั่นที่ 2 โดยจะเริ่ม on air เป็นตอนแรกในวันที่ 25 ธันวาคมนี้ โดยในซีซั่นที่ 2 นี้ทางผู้สร้างก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงตัวนักแสดงใหม่แบบยกชุด พร้อมทั้งเปลี่ยนธีมของซีรีส์จากเดิมที่เป็น costume จีนโบราณก็มาเป็นแนวแฟนตาซีเต็มรูปแบบเหมือนในเวอร์ชั่นอนิเมะซึ่งตัวอย่างของซีรีส์ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานในซีซั่นที่ 2 ก็ทำออกมาได้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจเลยทีเดียว แอดเสียดายอย่างเดียวที่ซีรีส์เลือกที่จะเดินเรื่องต่อจากภาคแรกแทนที่จะ reboot ใหม่ทั้งหมด ซีรีส์ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานซีซั่นที่ 2 หรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า The Land of Warrior 2 ก็ดัดแปลงมาจากนิยายแล้วก็อนิเมะในชื่อโต้หลัวต้าลู่ หรือแปลเป็นภาษาไทยว่าฝันแห่งโต้หลัวของนักเขียนถังเจียซานเศร้า ซีรีส์ก็จะเป็นแนวแฟนตาซีต่อสู้ดราม่ารักโรแมนติกนำแสดงโดยโจอี้หลาน รับบทเป็นถังซานศิษย์อัจฉริยะของสำนักถังที่มาเกิดใหม่ในต่างโลก ส่วนนางเอกก็จะเป็นจางหวี่ซีมารับบทเป็นเสี่ยวอู่ สัตว์วิญญาณอายุแสนปีที่กลายร่างเป็นมนุษย์สำหรับผู้กำกับก็จะเป็นคุณลีหมิงหมิงนะหรือพอตลี ซึ่งผลงานแกส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานภาพยนตร์ เรื่องนี้ก็น่าจะเป็นซีรีส์เรื่องที่ 2 ที่แกได้เป็นผู้กำกับ ส่วนเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องจอมโจรราชวงศ์ถังในปี 2019 สำหรับเรื่องย่อของตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานในซีซั่นที่ 2 ก็จะเล่าเรื่องต่อจากภาคแรกที่ทีมโรงเรียนของสื่อไลเคอร์สามารถเอาชนะทีมจากสำนักวิญญาณยุทธได้ แต่ในขณะที่ทุกคนกำลังดีใจ สังฆราชของสำนักวิญญาณยุทธปีปีตงก็ได้สั่งการให้ทหารจับตัวเสี่ยวอู่เอาไว้ เนื่องจากพบว่าเสี่ยวอู่นั้นคือสัตว์วิญญาณแสนปี และต้องการจะสังหารเสี่ยวอู่เอามาเป็นวงแหวนวิญญาณ โรงเรียนสื่อไลเคอร์ทั้งหมดก็รวมพลังการต่อสู้ปกป้องเสี่ยวอู่ แต่ก็ไม่อาจต้านทานความแข็งแกร่งของปีปีตง สังฆราชของสำนักวิญญาณยุทธในขณะที่เหตุการณ์กำลังวิกฤตนั้น พรหมยุทธ์เฮ่าเทียนถังเฮ่ากลับปรากฏตัวขึ้น โจมตีเข้าใส่สำนักวิญญาณยุทธแม้กระทั่งว่าปีปีตงร่วมมือกับพรหมยุทธ์เบญจมาศและก็พรหมยุทธ์มารอสูรก็ยังไม่อาจต้านทานถังเฮ่าได้ ถังเฮ่าก็เลยสามารถช่วยถังซานแล้วก็เสี่ยวอู่หลบหนีไปได้ แต่ถังเฮ่าก็ขอให้เสี่ยวอู่นั้นแยกจากถังซานกลับไปที่ป่าชิงโต เนื่องจากทั้งสองคนยังไม่แข็งแกร่งพอจะเอาตัวรอดจากศัตรูได้ ด้านเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์ที่เหลือต่างก็ต่างแยกย้ายกันไปหลังจบการศึกษา ถังเฮ่าเองก็ได้ถ่ายทอดวิชาค้อนวายุสะบั้นปั่นป่วนให้กับถังซาน และส่งเขาไปที่เมืองแห่งการสังหาร เพื่อฝึกฝนให้ได้เขตแดนเทพสังหาร เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ก็ไปติดตามชมกันต่อได้ในซีรีส์ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานหรือ The Land of Warrior ซีซั่นที่ 2 25 ธันวาคมนี้บนแพลตฟอร์ม WeTV โอเคครับ วันนี้ผมก็มาแนะนำซีรีส์ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานหรือ The Land of Warrior ซีซั่นที่ 2 และก็เรื่องย่อกันประมาณนี้ก่อน ท่านที่เข้ามารับชมคลิปผมแล้วชอบ อยากจะสนับสนุนผมให้ทำคลิปแนวนี้ออกมาให้รับชมกันอีกเรื่อยๆ ก็สามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้ โดยการกดไลค์ กด Subscribe หรือจะแชร์คลิปไปเพื่อนๆดูก็ได้ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม แล้วก็ติดตามช่องหมีกาเมกันนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ